น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่ จะไปทางไหนก็แล้วแต่น้องต้องเอาแม่ไปด้วยเสมอ พี่อยากพูดจากับขวัญตายามเมื่อได้เจอ พี่อยากพูดจากับขวัญตายามเมื่อได้เจอ พี่จึงต้องยืนเก้อเพราะแม่เธอคอยกีดกัน แม่น้องท่านคงไม่ต้องการพี่ไปเป็นลูกเขยชั้นดีเพราะพี่มีเพียงแต่เสียงหวานหวานขับกล่อมบรรเลงร้องเพลงไปทั้งวัน ขับกล่อมบรรเลงร้องเพลงไปทั้งวันเปรียบเป็นเช่นขอทานคงไม่ต้องการพี่เป็นลูกเขยน้องคงเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่เพราะเธอและแม่ไม่ห่างกันเลย
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับในเครือ SCB รุ่งเรืองภายใต้การบริหารงานของคุณนครบำรุงไทยนะครับผมวันนี้นะครับก็ได้รับความสนับสนุนนะครับจากทางร้านนะครับสีพยุหะแทรกเตอร์ใช่ไหมครับผมซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นี่นะครับผมได้นะครับไปงานโชว์นิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องโชว์เครื่องมือการเกษตรนะครับพื้นที่ที่โชว์ก็คือจะไปทาง อำเภอลาดยาวตำบลสันเจ้าไก่ต่อเนาะตำบลสันเจ้าไก่ต่อนะครับแล้วก็เลี้ยวไปทางด้านหลังนะครับเป็นไปทางเส้นทางกิ่งแม่วงนะครับผมจะเป็นพื้นที่ของการ มีการจัดนิทรรศการเครื่องมือการเกษตรนะครับทาง ทางตัวแทนยันม่านะครับจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับท่านก็เลยนำรถ ยันม่านะครับใส่มานะครับคันเบอร์เริ่มเลยนะครับใส่รถใหญ่มาและ มานำเครื่องมือการเกษตรก็คือเครื่องหยอดข้าวโพดของเรานะครับทั้ง SCB รุ่งเรือง ติดไปเพื่อเป็นการโปรโมทสินค้าด้วยนะครับยังไงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทราบชื่อคนขับเลยน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแซมครับ
น้องแซมน้องแซมจะนำรถนะครับยันม่านะครับท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ยันม่านะครับนำรถไถยันม่าแล้วก็ เครื่องหยอดข้าวโพดของ SCB รุ่งเรืองนำไปโชว์ในงานพื้นที่นี้นะครับยังไงก็ขอกราบนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับไปเที่ยวชมงานสินค้านี้ได้งานสินค้านี้จะเริ่มเริ่มเมื่อไหร่เริ่ม
แปดโมงครับ
เริ่มแปดโมงของวัน
พรุ่งนี้ครับ
จะเริ่มแปดโมงในวันพรุ่งนี้นะครับยังไงก็เตรียมตัวนะครับแล้วก็จะมีสินค้ามากมายนะครับที่ท่านได้เลือกหาและชมและสามารถติดต่อซื้อขายได้นะครับยังไงผมเก่งเกษตรซิ่งและน้องตัวแทนจำหน่ายยันม่าก็ขอกราบลาวันนี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับขอบคุณตัวแทนอย่างสูงนะครับผมเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ งานแสดงเครื่องมือการเกษตรครับผม